ขอบคุณมากนะครับ นี่นะครับเจ้าฟ้าประทานนะครับ มาแล้วเจ้าของยังไม่มาเลยมาแต่เสื้อ present แทนแล้วเจ้าของไปไหนเนี่ย
เจ้าของนั่งอยู่
เจ้าของอยู่เต็นท์ไม่มาหมออาจจะไม่ได้ไปเจอเลยต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับท่านกำนันนะครับ นี่คือเจ้าฟ้าประทานนะครับ
สวัสดีค่ะในนามตัวแทนของควายงามฟาร์มดอนมหานะคะวันนี้ทางฟาร์มเราได้นำเจ้าฟ้าประทานนะคะมาโชว์ตัวให้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์และก็จังหวัดละแวกใกล้เคียงได้ได้เยี่ยมชมนะคะ ฟ้าประทานปัจจุบันอายุห้าปีสิบเดือนค่ะน้ำหนัก หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลกรัมแล้วก็ความสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะคะฟ้าประทาน มีน้ำเชื้อชุดละ สามหมื่น บาท สิบสอง โดสแล้วก็น้ำเชื้อแยกเพศ หลอดละ เจ็ดพัน บาทนะคะ ปัจจุบันฟ้าประทานประจำอยู่ที่ควายงามฟาร์มดอนมหาบ้านดอนบมตำบลหนองจิกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามค่ะ วันนี้ฟ้าประทานนะคะมาพร้อมกับผลงานนะคะอันนี้ชื่อเจ้า ก้องพระนครนะคะปัจจุบันก้องพระนครอายุสองปีเจ็ดเดือนค่ะก้องพระนครเป็นน้องชายของโชคมงคลนะคะ แม่แพนเค้กเป็นลูกชายของฟ้าประทานค่ะค่ะแล้วก็สมาชิกใหม่ของฟาร์มเรานะคะชื่อน้องฟ้าริกเตอร์นะคะ เป็นควายแคระตัวแรกของฟาร์มควายงามฟาร์มดอนมหานะคะวันนี้นะคะถ้าพ่อแม่พี่น้องสนใจเยี่ยมชม เชิญที่เต็นท์ควายงามฟาร์มดอนมหานะคะขอขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับเสียงไพเราะมากเลยครับนะ ใครว่าเสียงไพเราะขอเสียงปรบมือหน่อยครับ เอ้ยสุดยอดแหมกำนันบินนี่เข้าใจหาคนมา present นะครับโอ้โหขวัญใจชาวควายนะครับขอบคุณขอบคุณกำนันบินบรบือนะครับที่นำเจ้าฟ้าประทานนะครับมาโชว์ในงานของเรา